นะเพื่อน วิทยุเครื่องนี้ก็เสียบไฟฟ้าดังอยู่นะแต่ว่าในส่วนของ แบตในตัวมันไม่ได้นะแบตในตัวไม่ได้เลย นะครับแบตในตัวไม่ดังนะ ไฟติดด้วยนะครับ แต่แบตในตัวนี้ไม่ดังไฟฟ้านี่ดังนะ เสียบปลั๊กไฟฟ้าดังนะ
เปิดหา ส่องหา <laughs>
นะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆเผื่อเผื่อสายมันหลุดอะไรพวกนั้นนะนะ เอามาดูกันนะครับ มันแกะไงฮะมันต้องเอาตัวนี้ออกนะ เอาตัวนี้ออกแล้วเราค่อยหมุนน็อตเนี่ยนะครับนะ นะ หลุดนะครับเดี๋ยวน็อตตัวนี้ยังหมุนไม่สำเร็จเลยเนี่ย อ่าทีนี้เราก็มาดูกันนะ ว่าทำไมนะครับไม่ดังนะเพื่อนนะดูนะ เป็นอย่างนี้เนาะ โอ้เยี่ยมมากเลย นี่เนาะ นะครับ ทีนี้ ในกรณี อ่ามันจะมีไอ เขาเรียกอะไรอ่ะ แจ็คตรง เอ ซี เนี่ยตรง เอ ซี เนี่ย อยู่เนี่ย เออ เนี่ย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  เส้นนี้ นะครับ ว่าเขาจะต่อกันไหมนะฮะ มันเอาออกมาดูได้ แต่มันจำเป็นต้องออกมาไหม อ่ะเดี๋ยวเราวัดตรงนี้เลยนะครับ เราเปิดเราเปิดเครื่องนะพูดถึงนะ เปิดเครื่องแล้วเราก็วัดตกค่อมสวิตช์มาเลย นะเห็นไหมมันมีไฟตกค่อมสวิตช์มันอ่ะ เนี่ยเห็นไหม มันก็แสดงว่าในส่วนนี้นะครับ ไอตัวที่เป็นสวิตช์เนี่ยมีปัญหา เนี่ยเนี่ย เพราะว่าใช้ไฟฟ้าได้แล้วก็แบตเตอรี่ข้างในตัวไม่ได้แต่เปิดไฟฉายได้เนี่ยสวิตช์ตัวนี้มีปัญหาเนี่ย ดูนะเพื่อนถ้าเราถ้าเราต่อตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหม นี่ครับตัวนี้มันไม่ดีดนะ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันมี ความสกปรกหรืออะไรจะมีอยู่ในนี้นะพูดถึงเนาะ นะครับ บางคนต่อตรง แล้วแต่นะนะครับแต่ว่าผมก็จะซ่อมตรงนี้นะ นี่นะพูดถึงนะ นะครับเวลาเวลาเราเสียบปลั๊กเข้า มาดูก่อนนะครับ เวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ยเสียบตรงนี้นะ เพื่อนสังเกตได้ ปั๊บมันจะสูงขึ้นมา แล้วเราถอดออก มามันจะต่ำลงไปอย่างนี้นะแล้วมันก็หน้าสัมผัสมันจะต่อกันนะครับ แต่ในกรณีนี้ มันไม่เชื่อมต่อทางไฟฟ้า นะครับ พอไม่เชื่อมต่อทางไฟฟ้า มันก็ไม่ทำงานนั่นเองนะเพื่อนกระแสไฟก็ จะไม่สามารถที่จะไหลข้ามมานี้ได้ นะดูนะนี่ต่อตรง นะครับ นะโอเคครับนั่นแหละจุดเสียเป็นอย่างนี้เนาะ นะครับถอดสายออกเดี๋ยวผม ต้องเอาออกมาทำความสะอาดเอามาขูดนะ นะครับเพื่อนจะเห็นนะว่ามีสนิมนะครับ ตัวนี้ก็น่าสัมผัสนี่ครับเห็นไหม นะครับนี่นะนี่นะ ทำความสะอาดนะครับและทีนี้ก็พอกด้วยตะกั่วตรงนี้นะครับ พอกด้วยตะกั่วนะครับจะได้สูงขึ้นมาหน่อยนึงนะเพราะตัวเดิมมันมันบางแล้วนะนี่พอกแล้วนะ แล้วก็ประกอบเข้าไป ตรงเดิมนะครับ ทีนี้นะครับก็เช็คความต่อเนื่องด้วยมิเตอร์นะครับเพื่อนนะ ตรงนี้นะอ่าตรงขานี้ ว่าสมบูรณ์หรือไม่อย่างไรนะ เห็นไหม นะครับ บางคนต่อตรงก็ได้ แต่ว่าก็มันจะไม่ตัดแบบออกไปนะเวลาเสียบปลั๊กอะไรอย่างนี้นะ มันก็แล้วแต่นะครับนะได้หมดละ แต่ผมก็คิดว่าผม ทำให้มันเป็นวงจรดั้งเดิมมันก็ ก็ก็ได้ก็ดีนะพูดถึง นะครับสาเหตุของ การไม่มีเสียงไม่ดังก็อย่างนี้แหละ นะครับนี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนใช้ได้แล้วก็ประกอบกับคืนเข้าไป แล้วทีนี้ก็หมุนน็อตเข้าไป นะครับก็จบนะครับนะจบแล้ว เดี๋ยวประกอบตัวนี้เข้ามาก็จบนะครับเรียบร้อยนะครับ สาเหตุแห่งการไม่ดังก็อย่างนี้แหละ แล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าไม่ต่อก็แบตเตอรี่ถ่าน ที่เราซื้อมาใส่ก็จะไม่ดังด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าตัวนี้ไม่ต่อนะครับก็จะเห็นเป็น เหมือนกับว่าเสียบปลั๊ก เอ ซี ตลอดนะประมาณนั้นนะ
ใส่ครับใส่จำนวนเยอะก็คือใส่ถึงห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเลยแล้วก็เอา
อ่ะแล้วครับแล้ว สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องช่างวิทย์ เลิงนกทาด้วยนะคะ หากเวลายังเหลือก็กดชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
Từng từng cô chăm chăm từng từng cô chăm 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 chăm.